สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป ให้กับชาวราศีตุลนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลในช่วงของเดือนเมษายนในตรงนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ได้ราศีพิจิกนะคะ แล้วก็ได้หมายเลขสิบสองนะคะ ในตรงนี้เนาะ แล้วก็ในตรงนี้นะคะ บ่งบอกถึงชาววันศุกร์นะคะ หรือชาววีนัส ชาวพฤหัสก็ได้นะคะ ในตรงนี้เนาะ โอเค ในตรงนี้บ่งบอกถึงการคิดมากคิดเยอะคิดวิตกกังวลอย่างแน่นอนนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาขอดู พลังงานตัวตนของชาวราศีตุลกันก่อนเลยนะคะ ว่าชาวราศีตุลในช่วงนี้ตอนนี้นั้นเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานตัวตนของคุณ นะคะ Six of Cups นะคะ King of Pentacles ขออนุญาตนะคะ Nine of Pentacles โอเค นะคะ เดี๋ยวขอปรับนิดนึงนะคะ Three of Wands นะคะ Four of Wands นะคะ ในตรงนี้นะคะได้บ่งบอกถึงพลังงานของการคิดถึงหรือหวนหาของ ของเก่า หรือสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ หรือคนรักเก่าก็เป็นได้นะคะ ที่หวังที่ต้องการอยากจะให้เขานั้นกลับคืนมา หรือเรานั้นนะคิดถึงเขา หรือเฝ้ารอคอย หรือเฝ้ามองเขา หรือสอดส่องเขาก็เป็นได้ แต่เรามองว่า ความรู้สึกเนี้ยเป็นความรู้สึกภายในตัวตนของชาวราศีตุล เป็นความรู้สึกที่คุณมีนะคะ ที่มีให้กับพลังงานนี้ ให้กับ ช่วงนี้นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าถ้า คุณมีเขาในตรงนี้ก็คงดี คุณ ถ้าเขาอยู่ตรงนี้ก็คงจะมีความสุขอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เขาคนนี้อาจจะได้ อ่าไปอีกไปอีกทิศทางหนึ่งหรือได้จากคุณไปในในรูปแบบที่ อ่าไปมีคนอื่นไปมีคนใหม่ ได้ห่างหายกันไป ได้เลิกลากันไปหรือ อาจจะมีการที่เหมือนกับพลัดพรากกันเนาะในตรงนี้นะคะมีมีห่างกันออกนะ เพราะว่ามีพลังงานที่คล้ายๆที่ดูเหมือนกับว่าคุณนั้นน่ะ ถ้าคุณสอดส่องเขาได้ในตรงนี้คุณจะสอดส่อง แต่ถ้าคุณเห็นเขาได้คุณก็จะจ้องแล้วก็มองเขาในตรงนั้นแต่ไม่มีโอกาสที่จะได้คุยกัน คุณอยากคุยไหมคุณอยากคุยคุณอยากสื่อสารคุณอยากจะบอกอะไรหลายๆอย่างในใจให้กับเขานั้นได้ฟังนะคะเพราะคุณยังมีความรู้สึกดีให้กับเขาคนนี้หรือพลังงานเก่าๆในตรงนี้อยู่นะคะ พลังงานในตรงนี้คุณรู้ดีนะคะว่า พลังงานเนี้ยเป็นพลังงานที่เรานั้นน่ะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นแฟนกัน แต่ว่าความสัมพันธ์เดินหน้าไปในทิศทางของความเป็นเพื่อน และไม่สามารถที่จะพัฒนาไปต่อได้เหมือนกับว่า friend zone ล็อกเราเอาไว้ในตรงนี้คือความเป็นเพื่อนล็อกเราเอาไว้คือเราไม่สามารถที่จะขยับหรือพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้เนื่องจากความห่างไกลเราไม่สามารถควบคุมได้ อืมในตรงนี้นะคะยากต่อการควบคุมเพราะฉะนั้นแล้วคุณจะต้องใช้ความความคิดความสามารถแล้วก็ใช้ช่วงจังหวะเวลาเพราะเรามองว่าอีกนานเลยนะว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะสามารถที่เหมือนกับ ทำอะไรได้มากขึ้นจะชัดเจนมากขึ้นหรือจะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นในตรงนี้ คือมันต้องใช้ระยะเวลาคือจากที่แบบว่า ถ้ามีคนถามบอกว่า อืมต้องรออีกเหรอคะอะไรประมาณนี้จำเป็นต้องรออีกนะคะเพราะว่าถ้าคุณรอรอมาแล้วรอนานแล้วในตรงนี้ คุณจำเป็นต้องรออีกเพราะว่าสถานการณ์ในตรงนี้คือถ้าคุณยังไม่สามารถทำอะไรได้ในตรงนี้คือคุณมีโอกาสนะที่คุณจะได้รอตราบใดที่คุณยังทำอะไรไม่ได้นะคะ แต่ถ้าคุณสามารถมีความคิดและ พลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสแล้วก็เหมือนกับว่าถ้าคุณเห็นเขาในโลกโซเชียลมีการคอนแทคกันอยู่ในตรงนี้มีการที่ดูเหมือนกับ สามารถที่จะ สื่อสารกันได้หรือจะคอนเน็กกันได้ในตรงนี้ หรือพูดง่ายๆว่าคุณคุณคุณยังอยู่ในโลกของเขาอยู่แต่ยังไม่มีการที่เหมือนกับ คุณยังมีการวนเวียนนะคะพลังงานยังมีการวนเวียนแต่ว่าไม่มีการเข้าถึงกันในตรงนี้ถ้าคุณสามารถเข้าถึงเขาได้ในตรงนี้คุณจำเป็นคุณจะไม่รอนานนะคะถ้าเป็นพลังงานแบบนั้นนะ แต่อันเนี้ยเรามองว่า เหมือนคุณมาแล้วแต่คุณยังไม่เข้าเหมือนคุณจะเคาะประตูแต่คุณไม่กล้าเคาะอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของเขาคนนั้นเป็นอย่างไรนะคะ เรามาขอดูตัวตนของเขาคนนั้นบ้างนะคะตัวตนของเขาคนนั้นเป็นอย่างไร คนรักของคุณนะคะได้ The Chariot นะคะ ได้ The Strength นะคะ เขาควบคุมคุณอยู่นะ มีหน้าล่ะคุณถึงได้ยากต่อการควบคุมเขานะ แล้วก็ Ace of Pentacles นะคะ เขากำลังควบคุมเขา ควบคุมคุณ ควบคุมตัวเองนะคะ แล้วก็ควบคุมสถานการณ์นี้อยู่นะคะ แล้วก็ Two of Swords นะคะ The World ในตรงนี้เขา อ่า ที่เรามองเห็นว่าเขากำลังควบคุมตัวเอง ควบคุมตัวคุณ ควบคุมสถานการณ์ ในตรงนี้ คือเขาเองเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาก็อยากจะไปต่อนะ แต่ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเป็นไปในทิศทางใด เพราะเขาคนนี้มีความรู้สึกเหมือนกับว่า ถ้าเขาไม่เห็นอนาคต เขาไม่เห็นถึงความชัดเจน ไม่เห็นถึงชัยชนะ ไม่เห็นเหมือนกับว่า บทสรุปสุดท้ายแล้ว ฉันจะไปในทิศทางใดดีไม่ดีในตรงนี้ ถ้าเขาไม่มั่นใจในตรงนี้ คือเขาจะยังไม่ทำอะไรนะคะ เขาจะยังคงนิ่ง คงจะทำเป็นนิ่งๆอยู่นะคะ เพราะว่าเขาต้องการความเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในตรงนี้ เรามองว่าโอกาสที่คุณนั้น จะจะสูญเสียเขาไปในตรงนี้ก็สูง เพราะว่าเหมือนกับว่าในพลังงานในตรงนี้เขาพยายามที่จะ ควบคุมดูว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ถ้าเขาจะ take action หรือจะทำอะไรลงไปในตรงนี้ คือทำไปแล้วอ่ะจะได้ผลตอบรับออกมาเป็นอย่างไร ผลลัพธ์ที่จะทำในตรงนี้ที่จะได้ในตรงนี้คืออะไรนะคะ เพราะเรามองว่าสิ่งที่เขานั้น คำนึงถึงในตรงนี้คือผลลัพธ์ที่จะออกมา แล้วในตรงนี้คุณเองอ่ะคุณก็ยังมีความที่ดูเหมือนกับว่า คือเหมือนกับว่าอยากจะทำนะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไร ทำอะไรออกไปแล้วก็กลัว ไม่กล้า ยังลังเล ยังคิดอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณอย่าคิดนานนะ เพราะว่าถ้าคุณคิดนานในตรงนี้เขาจะคิดว่าคุณนั้นไม่ต้องการเขาหรือ หรือไม่ไม่ไม่อยากที่จะทำอะไรเพื่อเขาอะไรตรงนี้นะ เพราะว่าเขากำลังมองกำลังสอดส่อง เพราะคนที่กำลังโฟกัสอยู่ที่ตัวคุณหรือพยายามที่จะ อ่าเหมือนกับ สังเกตการหรือจับผิดคุณอยู่ในตรงนี้ คือเขาอะใจเขาอะโฟกัสอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเราทำอะไรผิดพลาดไปในตรงนี้ คือ เขาผิดพลาดเลยนะ คือเขาตอนนี้เขาเซนซิทีฟอยู่นะ คือเขามีความเหมือนกับว่าชั่งใจอยู่ คือเราอยู่ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ในใจของเขาอะ คือเขาจะเป็นผู้ตัดสินนะ และเขายืนอยู่ในช่วงจังหวะที่เป็นเส้นด้ายบางๆ ถ้าคุณทำพลาดในตรงนี้เท่ากับว่าคุณนั้นไปตัดเชือกเขา ทุกอย่างจบนะคะ อ่า เชือกนั้นขาดปุ๊บนี่คือจบเลยนะ แต่ถ้าว่าถ้าคุณวางแผนดีรอบคอบดีไตร่ตรองมาอย่างรอบคอบแล้ว คุณสามารถทำได้ในตรงนี้ คุณอาจจะมาเสริมมาสร้างทำให้เชือกนั้นที่เขายืนอยู่ในตรงนี้ แข็งแรงและแข็งแกร่งมากขึ้นก็ได้นะคะ โอเคเนาะ นี่คือจิตใจของเขานะคะ เขาพยายามที่เหมือนกับว่า ปกป้องตัวเองด้วยแหละนะคะ ระดับหนึ่งนะคะ ที่เรามองเห็น เขาอยากจะให้คุณนั้นน่ะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เขานั้นเกิดความมั่นใจ เพราะในตอนนี้เขายังไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะ ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ Nine of Wands Three of Pentacles ถ้าช่วงนี้มีโฆษณานะคะ รบกวนชมโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Five of Pentacles นะคะ Page of Pentacles Nine of Cups นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มีความพยายามต่อไปนะ มีการต่อสู้ มีการเรียนรู้ มีการเปิดใจ มีการเหมือนกับว่าเอาโอเคแหละ มีความแบบเหน็บหนาว มีความเคว้งคว้างเหมือนกับอีกฝ่ายหนึ่งถูกทอดทิ้งนะคะ แน่นอนนะ แต่อย่างไรแล้วนะคะ การที่อ่าคุณ คุณคิดว่าเขาทอดทิ้ง หรือเขาคิดว่าคุณทอดทิ้งเขาก็ดีนะ ไม่ว่าใครจะคิดก็ตามนะคะ อันนี้คือแนวโน้มเนาะ จะมีการเริ่มต้น จะมีการปรับความคิด ปรับทัศนคติสมัยนะคะ ว่าหรือหรือหรือพูดง่ายๆว่าจะมีการทบทวนอีกครั้งหนึ่ง จะมีการมองเห็นภาพอย่างชัดเจนมากขึ้น ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตรงนี้ทั้งหมดทั้งมวลในตรงนี้เราไม่ได้ถูกทอดทิ้ง แต่เพียงแค่ว่าในตรงนี้ต่างคนต่างฝ่ายไปหาข้อมูลซึ่งกันและกัน ส่วนตัวเราเองเราควรที่จะอ่าเหมือนกับว่าศึกษาแล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลให้ดีกว่านี้ก่อนนะคะ หรือศึกษาดูใจกันให้เรารู้ก่อนว่าเขาเป็นคนอย่างไร เราเป็นคนอย่างไร แล้วจุดต่างจุดเหมือนในตรงนี้คืออะไรนะคะ เราเอามาเปรียบเทียบแล้วก็เอามาแบบพิจารณาดูนะคะ ว่าเราควรที่จะปรับสิ่งใดนำสิ่งใดให้เข้ากันในตรงนี้เนาะอืมนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าโซนจิตวิญญาณกำลังจะบอกอะไรกับคุณนะคะไพ่ทรงจิตวิญญาณกำลังจะมาบอกว่า nothing has gone wrong นะคะ ก็คือว่าคุณนั้นไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปแบบว่า เอ้ย ฉันจะทำแบบนั้นผิด แบบนี้ไม่ถูกใจ สิ่งนั้นคือมันไม่ใช่อะไรแบบเนี้ย คือ คือมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะอืมแล้วก็ magic อ่า manifestation นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ คือสิ่งเหล่านั้นอ่ะ มันได้อยู่ข้างในอยู่แล้ว อยู่ในใจของเรา อยู่ในภายในของเรา อยู่ในจิตใต้สำนึก อยู่ในจิตวิญญาณของเราอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่เราทำตามสิ่งนั้น สิ่งที่เรารู้สึกแบบ แบบอย่างตรงไปตรงมานะคะ ก็คือเรารู้สึกยังไง ให้เราแสดงออกอย่างนั้น ให้เราทำแบบนั้น ให้เรา แสดงถึงความเป็นตัวตนของเราออกมานะคะเพื่อที่จะได้แบบมีความชัดเจนกันเกิดขึ้น ฝ่ายเขาก็จะได้รู้ว่าเออตัวคุณเป็นคนแบบนี้นะ ตัวเขาเป็นคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้แบบว่าเห็นตรงๆเลยไม่ใช่แบบว่าตัวตนแท้จริงคุณเป็นแบบนี้คุณต้องการแบบนี้แต่คุณไปอีกไปแสดงอีกอย่างหนึ่งเขาก็จะเข้าใจอีกอย่างหนึ่งซึ่งเขาก็จะปฏิบัติกับคุณในรูปแบบอีกอย่างหนึ่งเพราะนั้นเพราะฉะนั้นแล้ว คุณเป็นอย่างไรคุณก็จะต้องแสดงอย่างนั้นออกไปแล้วถ้าถ้า ความสัมพันธ์ มันจะเป็นอย่างไรเราก็ต้องยอมรับให้ได้นะคะในความสัมพันธ์ในจากหน้าไพ่ในตรงนี้คือบ่งบอกได้ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงนะคะเขาจะยอมรับเราได้แต่ถ้าในพื้นของความสัมพันธ์จริงๆแล้วในตรงนี้ เราควรที่จะแสดงตัวตนของเราออกไปไม่ว่าเราจะเป็นบุคคลที่ตลกเฮฮา หรือเป็นบุคคลที่ไม่ค่อยมั่นใจขาดความมั่นใจหรืออาจจะ มุทะลุดุดันมีแง่ลบมากกว่าแง่บวกหรืออาจจะเป็นคน ในไลฟ์สไตล์ที่ ที่แบบบ้าระห่ำเราก็แสดงออกไปนะคะเราสนุกเฮฮาเราอยากจะหัวเราะเราก็หัวเราะบางคนอาจจะ ชอบที่จะหัวเราะเสียงดังแต่พอเจอหน้าเขาอาจจะ หัวเราะเสียงเบาเขาก็แสดงเขาก็จะอ่านออกเขาก็จะรู้รู้ได้นะคะว่าคุณนั้นเก็บอาการหรือคุณกำลังจะอ่า เฟก เฟกจากเฟกจากเขาก็คือจะทำแบบ ในรูปแบบที่เหมือนกับ หลอกตาเขานะคะก็คือ เหมือนพยายามที่จะไม่ใช่ตัวตนหรือคุณขาดความมั่นใจขาดการเป็นตัวตนของคุณเขาก็ดูออกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องพยายามนะที่จะเป็นตัวตนให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะได้แบบว่า สิ่งที่ตรงปกในตรงนี้เนาะอืมนะแล้วเรามาดูกันนะคะว่าโซนจิตวิญญาณกำลังจะบอกอะไรกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เป็นความสัมพันธ์ที่รู้จักกันมาได้สักพักสักระยะหนึ่งแล้วแหละ นะแต่เพียงแค่ว่าในใจของเราอ่ะคือช่วงเวลาเราอย่าไปยึดติด เรายึดติดอยู่ที่ว่าเอ่อความสัมพันธ์ในตรงเนี้ยความรู้สึกข้างในอ่ะคือเขาอ่ะได้รับสารจากเราไปมากน้อยแค่ไหนและส่วนเราอ่ะซึมซับจากเขาอ่ะมามากน้อยแค่ไหนและเราเรียนรู้อะไรจากเขามาบ้างแล้วเรารู้อะไรเกี่ยวกับตัวเขาแล้วเรายอมรับอะไรกับตัวเขา ในตรงนี้คือเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเขาเรารู้อะไรมากไหมอ่าบ้างไหมในตรงนี้นะมากน้อยแค่ไหนในตรงนั้นนั่นเองนะ เราต้องยึดติดกับข้อมูลที่เรารับแล้วก็สิ่งที่เรากระทำให้กับเขาและเขาตอบสนองกลับมาในตรงนี้เนาะ และและตรงนี้นะคะอ่าทรงจิตวิญญาณกำลังกำลังจะมาบอกว่า playfulness นะคะ playfulness ในตรงนี้นะคะพยายามแบบเหมือนกับว่า ทำตัวเองให้แบบว่า อ่าปลดปล่อยนะคะให้มีความสุขเข้าไว้ความสุขในตรงนี้ก็คือความสุขจากตนเองถ้าเรารู้สึกเครียดๆรู้สึกวิตกกังวลในตรงนี้ค่ะเราอาจจะ ไปนั่งชิลๆจิบกาแฟหรืออาจจะเปิดเพลงเบาๆหรืออาจจะนั่งสมาธิเพื่อที่จะปลดปล่อยหรืออาจจะแบบหลับตาสักสิบวิสิบห้านาทีอะไรตรงนี้ก็ได้นะคะเพื่อที่จะเป็นการแบบ ผ่อน energy ที่ไม่ดีออกไปในตรงนี้เนาะทำตัวเองให้แบบว่า หายใจแบบ โล่งโปร่งสบายมีความสุขกล้าที่จะยิ้มกล้าที่จะ พูดคุยยิ้มแล้วคือหน้าแล้วไม่ตึงนะคะคือแบบ เป็นธรรมชาติเนาะ ถ้าคุณนั้นมีความสุขนะคะแล้วคุณสามารถแผ่กระจายความสุขในตรงนี้ให้กับเขาได้ในตรงนี้คุณจะมีความสุขโดยอย่าง แบบคุณไม่ต้องแสดงหรือไม่ต้องตั้งใจทำหรือพยายามทำอะไรตรงนี้นะแล้วความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเป็นไปในทิศทางที่ดีคุณจะมีโอกาสที่จะได้แต่งงานกันหรือ ได้คู่ครองกันได้มีความที่เหมือนกับว่า มีความแบบ มีทรายบางอย่างว่าโอเคเขาอะจะแสดงถึงความชัดเจนนะจะมีความชัดเจนกันเกิดขึ้นนะ จากที่เขานั้นไม่เคยบอกรักเขาอาจจะมีการแสดงถึงคำพูดที่สื่อถึงความรักในตรงนี้ออกมาก็ได้นะคะ อ่า Religious Factor นะคะในตรงนี้บ่งบอกถึงความต่างนะคะถึงความที่แบบว่า ไม่ค่อยเข้ากันหรือไม่ค่อยลงรอยกันในตรงนี้ก็เป็นได้นะคะหรืออาจจะแสดงถึงอาการที่ อ่าคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติ กันหรือเปล่านะคะ อืมนะมีการต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมต่างถิ่นต่างฐาน ต่างกันหมดเลยนะคะมีระยะทางเข้ามานะในตรงนี้นะคะ อืมเพราะฉะนั้นเราจะจำเป็นที่จะต้อง อ่า มีเวลาให้แก่กันนะในตรงนี้เรียนรู้ซึ่งกันและกันพูดคุยกันให้เยอะๆสื่อสารนะคะถ้ามีโอกาสในตรงนี้ อืมพบเจอกันได้ก็ ก็ดีนะคะแต่ว่าอ่า Finance and Career ในตรงนี้มาบ่งบอกถึง อ่า ความสัมพันธ์นี้นะคะอาจจะมีปัญหาทางด้านการเงินไหม แล้วก็มีอะไรที่ยังเปิดเผยกันไม่หมดไหมนะคะมีอะไรที่แบบยังปิดบังซ่อนเร้นมีแบบ เงื่อนงำอะไรอยู่หรือเปล่านะในตรงนี้เนาะอืมพยายามให้ดีนะคะพยายามสืบพยายามส่องพยายามเรียนรู้พยายามเหมือนกับ ให้รู้ให้ได้อะค่ะว่าชีวิตประจำวันของเขานั้นคืออะไรถ้าเราคิดอยากจะคบกันจริงๆเนาะ คือเราต้องรู้ให้ได้ว่า ชีวิตประจำวันของเขาที่เขาใช้ตั้งแต่ อ่า นอนหลับตื่นนอน แล้วเขาทำอะไรบ้างเราจำเป็นที่ต้องรู้นะคะ เรา เรา เราไม่อาจจะ เรา เราไม่อาจต้องรู้ได้ทุกเรื่อง หรือรายละเอียดแบบเจาะลึกทุกวินาที แต่เราก็สามารถที่เหมือนกับว่า เอ้ย เวลานี้เขาทำแบบนี้อยู่อะไรประมาณนี้นะคะ พ- พยายามเหมือน เหมือนกับว่ามีการคาดเดาได้เล็กน้อยนะคะว่า เอ้ย ประมาณนี้นะ เขานอนหลับ ประมาณนี้เขาตื่น โอเค เวลานี้เขาทำงานอยู่เราจะไม่ยุ่งกับเขานะ หรืออาจจะแบบเรารู้แหละว่ารูปแบบงานเขาเป็นประมาณไหนอะไรประมาณนี้นะ บางคนอาจจะไม่ค่อยแม่นในเรื่องของช่วงเวลา อาจจะแม่นในเรื่องของลักษณะ แล้วก็อาการในตรงนี้มากกว่า ก็ดูนะคะว่าเรานั้นจะสามารถแบบเรียนรู้